รั่งผู้ชายเดนมาร์กเอาเดนมาร์กนะคะเพราะว่าฉันมีสามีเดนมาร์กนะคะอย่างประเทศอื่นดิฉันไม่รู้นะคะขอเป็นกรณีศึกษาเฉพาะประเทศเดนมาร์กนะคะ เพราะว่าการแต่งงานกับผู้ชายเดนมาร์กเนี่ยคุณจะต้องสมัคร ซี พี อาร์ นะคะคุณถึงจะได้อยู่ประเทศเดนมาร์กถ้าเกิดคุณไม่ผ่าน ซี พี อาร์ คุณจะไม่ผ่านประเทศเดนมาร์กในช่วงที่คุณขอ ซี พี อาร์ นี่ค่ะการขอสมัคร ซี พี อาร์ นะคะค่าสมัครเนี่ย หนึ่งหมื่น โครนหรือ ห้าหมื่น บาทไทยนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ผ่านคุณก็ต้องยื่นอุทธรณ์พอยื่นอุทธรณ์คุณก็ต้องเสียอีก หนึ่งหมื่น โครนนะคะเขาคือเขาไม่คืนให้นะคะ แล้วในช่วงที่คุณรอ ซี พี อาร์ เนี่ยเขาจะให้ระยะเวลา ระยะเวลาหนึ่งปีหรือสิบเดือนนะคะถ้าเกิดมีจดหมายไปว่าคุณไม่ผ่าน ซี พี อาร์ คุณต้องออกนอกประเทศเดนมาร์กทันทีเลยนะคะเขาจะมีกำหนดให้ออกเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยู่เกินคุณก็จะไม่สามารถยื่นยื่นวีซ่าเชงเก้นได้อีกเลยนะคะคุณจะต้องออกไปนอกประเทศนะคะหรือว่าจะกลับบ้านเกิดหรือว่าจะไปอยู่หรือว่าจะ มีแนวทางอีกแนวทางขึ้นว่าคุณจะไปขอวีซ่า เอ่อหนึ่งยื่นอุทธรณ์เสียเงินเพิ่มสองคุณไปสวีเดนเยอรมันไปยื่นวีซ่าที่นั่นโดย move สามีคุณแล้วก็ตัวคุณไปอยู่ที่นั่นประมาณสักหกเดือนพอคุณได้วีซ่าแล้วคุณค่อยกลับมาประเทศเดนมาร์ก แต่ในระบบเดนมาร์กถ้าคุณสมัครแล้วคุณผ่าน ซี พี อาร์ แล้วสามีคุณต้องจ่ายเงินการันตีให้คุณนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในระบบ อี ยู สามีคุณไม่ต้องจ่ายค่าการันตีอะไรเลยค่ะเนี่ยคือระบบ อี ยู กับระบบเดนมาร์กมันจะแตกต่างกันนะคะ นี่คือกรณีศึกษาประเทศเดนมาร์กมาให้คุณฟัง แล้วในช่วงที่ คุณรอ ซี พี อาร์ นี่ค่ะ ที่ยังไม่มี ซี พี อาร์ คุณไม่สามารถทำงานในประเทศเดนมาร์กได้มันจะผิดมันจะผิดกฎหมายถ้าเกิดคุณไปทำนะคะถ้าเกิดเขาจับได้ คุณก็โดนออกนอกประเทศสามีคุณก็จะเสียหายแล้วร้านที่คุณไปทำงานก็จะโดนปิดนะคะนี่คือกฎใหม่ของประเทศเดนมาร์กอันนี้คือความรู้ที่ดิฉันรู้มานะคะแต่อย่างอื่นดิฉันไม่รู้ นะคะก็คือเอาที่ตัวเองรู้มานะคะ ก็เอามาให้ สาวๆที่จะเข้ามาในประเทศเดนมาร์กได้รู้กันแล้วก็มีแนวทางที่จะไป ใช้ระบบอื่นนะคะเพื่อจะเป็นการประหยัดเงินประหยัดเวลาของคุณด้วยนะคะแต่ถ้าอยู่ในสู่ระสู่ระบบเดนมาร์กคือเป็นอะไรที่ยากมากการแต่งงานในเดนมาร์กไม่ยากนะคะแต่ขอให้ ทำเอกสารให้มาดีๆนะคะแล้วก็เขาจะดูประวัติการคบหาแฟนของคุณว่าเป็นยังไงนะคะ ในคลิปที่ดิฉันทำแต่ละคลิปนะคะคือจะเป็นคลิปให้ความรู้นะคะถ้าเกิดขอบคุณทุกท่านที่กด กดหัวใจกด คอมเมนต์แล้วก็กดรายการโปรดแล้วก็แชร์ให้นะคะก็ขอบคุณมากเลยแต่ขออนุ